การรับลูกค้านะครับก็ดีครับถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านเพทายช็อปนะคะ จังหวัดระยองนะคะ ร้านประดับยนต์ที่สุดของเมืองระยองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาโชว์ชุดแต่งพร้อมกับความสะดวกสบายในการแต่งสำหรับรถ Mitsubishi Xpander ค่ะ ที่ลูกค้าออกรถป้ายแดงมาแล้วนั้น จะมาตกแต่งอะไรกันมั่ง ลองมาติดตามกันนะคะ ด้วยความสวยของภายนอกค่ะ จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ รอบคัน จะมีสเกิร์ตชิ้นหน้าของอันนี้เป็นตัว Xpander Cross นะคะ จะเป็นสเกิร์ตชิ้นหน้าและสเกิร์ตชิ้นหลัง ด้านหน้ามีพร้อมไฟ daylight และด้านหลังเชิญด้านนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นสเกิร์ต ที่ออกโดยเอกลักษณ์ของ Rider นะคะ จะเป็นท่อทรงเหลี่ยม ซึ่งตัดกับรถ Xpander Cross เป็นอย่างดีทำให้ไม่เกิดความแตกต่างนะคะ มาดูกันค่ะ หลังจากใส่ชุดนี้แล้วนะคะเราก็มาดูกันว่าความสะดวกสบายที่ 2 นะคะสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือลูกค้ามาอัปเกรดในเรื่องของโช๊คฝาท้ายไฟฟ้า เรามาดูกันค่ะความสะดวกสบายเป็นยังไงค่ะ นี่เลยนะคะ กดแค่เพียงกดรีโมท 3 ครั้งนะคะ ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายได้เลย เห็นไหมคะสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ อยากได้ความสะดวกสบายของโช๊คฝาท้ายไฟฟ้าบางทีเราเอื้อมไม่ถึงอะค่ะ นะคะเราก็สามารถที่หรือว่าฝาท้ายหนักเกินไปนะคะรถ Xpander นั้นก็สามารถเติมได้นะคะ ไม่ได้มีเพียงเฉพาะ Xpander นะคะ เราจะมีทั้ง Fortuner Mu X รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถโทรมาสอบถามได้ทุกรุ่นเลยค่ะ และ Pajero ก็จะค่อนข้างใส่เยอะมากสำหรับร้านเพทายช็อปนะคะเรามา test การปิดหลังกันค่ะมันจะมีทั้งหมดได้3ระบบผ่านรีโมทนะคะ ผ่านปุ่มเปิดท้ายด้านหลัง และผ่านสวิตช์ด้านหน้าของตัวรถยนต์ค่ะ มาดูสวิตช์ด้านหน้ากันค่ะ นี่ก็เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายอีกปุ่มหนึ่งนะคะ สามารถกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นนะคะ และสามารถปิด ทั้งๆที่อยู่ในรถนะคะ เป็นไงคะ สุดยอดแล้วความล้ำไปเลยทีนี้ทีเด็ดของรถยนต์คันนี้นะคะ ก็คือเรา เปลี่ยน ในเรื่องของจอ Android แล้วก็ชุดลำโพงของ Priority ซึ่งแพ็คเซตนี้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แค่ 17,900 มีเพียงแค่ 20 ชุดเท่านั้นที่เราเอามาเล่นโปรนะคะ โอเคเรามาชมกันค่ะว่าหลังจากใส่จอ Android ตัวจอเพดานด้านหลัง พร้อมกับชุดลำโพงแล้วเป็นยังไง เชิญรับชมกันค่ะ ค่ะ สำหรับ ที่เรากำลังจะ test ให้ลูกค้าดูอีกระบบหนึ่งก็เป็นในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการอัปเกรดเกี่ยวกับเรื่องจอ Android แล้วก็ใส่จอเพดานนะคะสำหรับรถ Xpander นั้นเหมาะมากนะคะ ที่จะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก มีจอเพดานนะคะ สามารถใส่เพิ่มสำหรับรถลูกค้าที่มีจออยู่แล้วก็สามารถใส่จอเพดานเพิ่มได้ และสำหรับรถลูกค้าที่ไม่มีจอด้านหน้านะคะ อยากจะเล่น YouTube นะคะ อยากจะเล่นบลูทูธแล้วก็อยากจะ Mirror Link ภาพอะไรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ลูกค้าเช่นกันค่ะ ไงคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็สามารถเลือกเล่นได้เลย เราสามารถเลือกไปที่ Google Map ที่เราจะสามารถเดินทางนะคะ ที่ไหนนะคะ เช่นตำแหน่งนี้นะคะ เราจะไป เซ็นทรัลใช่ไหม เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง กดสตาร์ทเลยนะคะ มันก็จะนำทางไปเลยค่ะ สตาร์ท get to นี่นะคะ แล้วก็ เราก็สามารถเริ่มเดินทางตาม GPS ที่เขากำหนด ได้เลยนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
นี่คือความสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเรามารับฟังการรีวิวจากลูกค้าเจ้าของรถยนต์ Xpander คันสีบรอนซ์คันนี้นะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากใช้บริการร้านเพทายช็อปค่ะ ลูกค้าคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความสะดวกสบายการติดตั้งที่ครบครันสำหรับร้านเพทายช็อปที่ครบครันแบบนี้ค่ะ
ในส่วนของเรื่องการบริการนะครับก็ทางร้านบริการได้ดีมากนะครับแล้วก็การดูแลลูกค้า แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่ติดตั้งขึ้นไปก็ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็เหมาะสมกับราคาเพราะว่าทางร้านได้จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ ในส่วนของ จุดบริ
ค่ะ
การ
ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านเพทายช็อปแล้วก็จะขออนุญาต นำคลิปชุดนี้นะคะ ให้เผยแพร่ให้กับลูกค้า Xpander ทั่วประเทศไทยนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านเพทายช็อปขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ